สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงผักหวานกันนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องโขลกเครื่องแกงก่อนนะคะ ก็ใส่ตะไคร้หอมแดงพริก เนี่ยค่ะละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งหม้อให้มันเดือดนะคะ พอหม้อเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเตรียมเด็ดผักหวานให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างเห็ดแล้วก็ล้างไข่มดแดง อันนี้ผักหวานของเราที่เราซื้อมานะคะ เป็นผักหวานป่าเลยค่ะ ก็เขียวสดมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็คือ เห็ดนะคะ เห็ดขอนขาวนะคะ ที่2ขีดที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ เห็ดขอนขาวนะคะ อันนี้คือไข่มดแดงนะคะ ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดลงไป ใส่ไข่มดแดงปรุง รสชาติด้วยเกลือน้ำปลาชูรสนะคะ พอดีเราซื้อไข่มดแดงเยอะนะคะ เราก็เลยใส่ พอใกล้จะได้ทานแล้วเราก็เริ่มใส่ผักหวานลงไปนะคะ ผักหวานอย่าใส่นานนะคะ เพราะว่าพอมันสุกแล้วมันจะสีไม่สวยนะคะ ทานผักหวานไข่มดแดงด้วยกันค่ะ หม้อนี้ราคา 550 บาทเลยนะคะ